สวัสดีครับ ผมนายศิรวิทย์กิติกรเศรษฐ์นะครับ มาจากคณะการจัดการและการท่องเที่ยวครับ ชั้นปีที่ 3 นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุพิดาสุขจิต ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ ชั้นปีที่ 3
สวัสดีครับ ผมพงศธรพงงามนะครับ คณะภูมิสารสนเทศศาสตร์ปี 3 ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณศิสรสุขศรีเดชาศิลป์แอม นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะสหเวชศาสตร์
สวัสดีครับ ผมนายชาตรีวรรณพิเศษครับ ชื่อเล่นใหญ่ คณะภูมิสารสนเทศศาสตร์ปี 3
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐฐาคำอาบค่ะ คณะสาธารณสุขศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยออกเวหา นิสิตคณะศาสตร์และนิติศาสตร์ชื่อเล่นโจครับ
สวัสดีค่ะ อภินันท์ส่วนประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อเติร์กคณะการจัดการและการท่องเที่ยว ปี 3
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววันธนีปรึกษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำ จากคณะพยาบาลศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีรยุทธ์เสี่ยงว่องนะครับ ชื่อเล่นชื่อหมูนะครับ ปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ที่คณะโลจิสติกส์นะครับ สาขาการจัดการโลจิสติกส์ชั้นปีที่ 2
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววริศราเสริมทรัพย์ ไมค์ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ ชั้นปีที่ 2
สวัสดีครับ เจมอนุวัฒน์ช่างสลัก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ชั้นปีที่ 2
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์แสงสุขนะครับ คณะการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรชั้นปีที่ 1
สวัสดีครับ ชื่อนายพริษฐ์พงงาม คณะแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ครับ
ผมธงชัยพื้นบาทครับ ชื่อเล่นหนุ่มนะครับ มาจากคณะศึกษาศาสตร์ชั้นปีที่ 4 นะครับ
เรารักบูรพา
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 เรารักบูรพา เรารักบูรพา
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 เรารักบูรพาครับ เรารู้คุณก็รักนะครับ ขอฝากใจด้วยนะครับ
ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม ว่าติ๋มคนเดียวที่ทำให้หวั่นไหว มีติ๋มคนเดียวเป็นหนึ่งในดวงฤทัย ไม่เคยรักใครรักใครเท่าติ๋มเลย มาเลือกพรรคเรารักบูรพาเยอะๆนะคะ เย้